สาม,มารถอาทิตย์ที่27พฤศจิกายนจะโดยสาม,มารถพยาครุนซ้ายมือกระรองศรีอิสานหรืหนูชนยิ้มขวามือเอซากล้าศสสึกหรือจ้าเอชนยิ้มที่เวทีมวยหนองมนชนบุรีศึกครั้งนี้สาม,มารถพยาครุนเป็นผู้จัดนะครับแฟนมวยหนองมนชนบุรีแน,น,น่นๆแน่นคนดังก็มีสมรักคำสิงครับนักมวยเหรียญทองเอเชียนเกมคนเดียวของเมืองไทยจากฮิโรชิมาเกมก็ไปชมด้วยเมืองชายกิติเกษเมครับอดแชป์โลกก็ไปเชีย คุณชานมีสีคุณบุญเลียงอาดุลฤิติกุลครับไปชมกรรมการบรรุนทีคือนักมวยเก่าครับโควิดวัฒนกุลนักมวยวันนี้หนูเชิญยิ้มชกในนามของกระรองสีอีสานกรรมการแนะนําตัวมาแล้วครับหนูเชิญยิ้มหรือกระรองสีอีสานแหยพี่เลี้ยงเป็นชาวฝรั่งเศสครับคุณอายีคนทาังซายครับมาแล้วครับหนูเชิญยิ้มมขึ้นเวทีดูาที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ม่าลีลาการไหวสวัสดีท่านผู้ชมนี่ละเกินครับแฟนนี่ชอบแล้วครับย้ำท่านชบค,ครับชอบใจสล้วฝ่วายน้ำเงินครับเซอร์ซากล้าส,สกฤษเจเอเชิญยิ้มครับนี่เป็นมวยผู้พิเศษของรายการซึ่งสามารถพยักกรุณเป็นผู้จัดหนูเชินยิ้มกับสามารถนั้นเพื่อนเลิฟกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้นี่เป็นคู่ซิป,ปึกกัน จอเฮฮาครับถือว่าเป็นมวยเรียกเสียงโหเราอกมีการสัมภาษณ์ควารู้สึกกันก่อนก่อนชกครับถามว่ามั่นใจแค่ไหนครับถามอุชยนยิ้มเขาบอกว่าถ้าสามยกเตะไม่นอกนี่เขาไม่เอาชนะเลยครับให้ปลับเขาเป็นแพ้ไปเลยถ้าเตะไม่นอกจ่เอเชิญยิ้มครับ หนูนั้นได้เตียบช่วงครับสูงยาวกว่าแต่สภาพขอมบางหน่อยเะเอนั้นนะยังไม่ทันสัมภาษณ์เล่นกันซะแล้วครับแบบมวยฝรั่งครับจะเอบอกว่าวันนี้เล่นกันถึงตายเลย หรือเชิญยิมนี่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตลกดาวรุ่งที่มาแรงมากนะครับถ้าว่าไม่นับยุคข,ของเป็ดเชิญยิ้มโนเชิญยิ้มมีเพือรุ่นสองที่กำลังมาแรงมากก็ถามทวงทองจากคุณบุญเลี้ยงว่าวันนี้ก็ชกออกทีวีไม่มีการมอบทองหรืออย่างไรทวงทองจากคุณบุญเลี้ยงครับคุณบุญเลี้ยงนี่เจ้าของดาราคาเฟ,ฟ,าเฟเ่วิลล่าคาเฟ่ครับคุณเลี้ยหัวเราะครับมอบทองเฉพาะสุดชิงแชมป์โลกตัวน,นั้นครับ มวยคู่พิเศษแบบนี้ไม่มองหนูเชิญเยเมนขึ้นชกวันนี้เสนิมขึนขัดมาด้วยนะครับจ่าเอ๋สักเสือเพ่นครับวันนี้เอาจริงครับลงทุนสักเสือเพ่นมาเลยครับชกกันที่ไปทีมวยหนองมนชนบุรีนะครับเมื่อวันที่27พฤศจิก,กายาน,นสาม,มารถพยักรุนเป็นผู้จัดจหนูลงทุนเลยกว่ามาชกเองเพราะว่า รักกับสามารถมากแม่ดูกับรูดเชื่อดถ้าเดินแบบนกกระยางซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหนูเขาครับูดเชื่อดแบบข้ามกกระยางม,มือเล่นกล้องครัดูก ยังไม่ทันชกเลยครับขอคืนนี่เป็นท่าเดนของหนูเขาเลยนะครับลักษณะเหมือนกับสุนัขโนนรถทับขาหลังนะครับย่างสามขุมแต่ว่าเป็นการย่างสามขุมสามขุมขับหนูเชิอนยิ้ม ดูยะเอกครับทมสีหน้าครับช้าหน่อยครับแบบสโลโมชั่นและกหไหยหลังมงคลหลุดครับโววิตต้องกลับมาสมให้ครั้งนี้โมยคู่นี้โชกกันสามยกนะครับ ผมยาของเขาไม่ใช่ธรรมดาครับ่าเอนี่พอมีแวลครับผมจะดูมวยเยอะอ่าหนูออกมาเต้นด้วยกแล้าพระรามแผงสอนครับเป็นแฟนชอบครับ เรียกชี้แจงกติกาหนูเชิญยิ้มถามว่าเอ๊ะทำไมกรรมการให้คะแนนข้างล่างถึงไม่ถอดหมวกกันน็อกกรรมการคนไหนครับกรรมการคนไหนครับกรรมการอุดมดีกระจ่างครับโดนแซวว่าทำไมไม่้ถอดหมวกกันน็อกเป็นกรรมการจากที่ลุม,มนีนะครับก็ชี้แจงกติกาครั้งสุดท้ายครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ ได้ช่วงนะครับจะเอ๋นั้นได้ส่วนหนาแม่แต่เอวล,ลินเลยนะครับเอวเอวกลัะอ,อกที่เท่ากันที่เหมือนเอวจะใหญ่ก่าอ,อกที่จะซ้ำไปเปลี่ยนการ์ดด้วยครับจะเอ๋จกขวาเป็นซ้ายหนูมีแววเหมือนกันนะครับมีลูกผีลูกเตะนีมีแววเอาครับมีเน็ตเข่า ฟ้องกรรมการว่ากล้ำได้แต่ว่ากล้ำได้แต่ห้ามไส้เขบอกแทนชอบใจใหญ่เลยครับบอกว่าเอาคางมาถูเขาเขาบอกว่าเขาจจกระจี้ครับเอาคางมาถูเอาหนวดมาถูนี่จจกระจี้เขาบอกว่ากล้ำได้แต่อย่าเอาคางซึ่งหนวดแข็งนั้นมาถูแถวหน้าอกแถวใจโครงมันจะกระจี้ ถึงถัดแชมเปี้ยนออกแล้ว,าวถามราคาทอลองแฟนแฟนครับสามหนึ่งมีไหมออกเีลาเหมือนมวยฝรั่งครับพี่เลี้ยงก็มาเอะโวยวายอยู่ด้วยโชคกันต่อครับ กรรมการบอกแหมเตะขาไม่น่าจะถูกนับถูกนอกอย่างนี้ขอให้ลุกขึ้นมามวยบอกโอ้แย่แล้วทำไมกรรมการจะไม่นับอีกแลเนี่ย ยกจะมีจะดังสักทีเห็นเล่นเล่นกันอย่างนี้นะครับนักมวยถ้าาว่าคนเที่ยวกังคืนและไม่เคยเล่นกีฬามาเลยเหนื่อยนะครับกรรมการโทรศัพท์มากรรมการมีโทรศัพท์มาครับเอ๊ะพี่ต๋า,า,าโอ้ยนี่ไปคุยที่บ้านเลยไป ดีหมดยกหมดยกที่หนึ่งมาให้น้ำกันทุลักทุเลมากามกำห,หน,นด3ยกนะครับแต่ว่าพอขึ้นยกที่2กรรมการก็ประกาศว่าเป็นยกสุดท้ายเลยครับ แข้งซ้ายนี่ลักษณะนี่เรียกว่าเคยชกมวยแลอดูมวยมามากเียนะครับวางแข้งซ้ายเป็นธรรมชาติจะเอ๋ครับเอาแล้วครับล็อกหนุนบ้าจี้ครับ แซวว่าแหมชอบเอาคางมาถูใช้โครงถูหลังเหลือเกินหมดยกสุดท้ายแล้วครับกรรมการประกาศว่าหมดยกสุดท้ายครับหนูอยากชกต่อพี่เลี้ยงบอกมาเลยมาเลยถือไม้หน้าสามาด้วยหนูถอดนุนจะทำาไมครับสวัดดีครับ ก็มีการแซวกันก็มวยคนนี้จบลงครับแฟนๆก็ชอบนะครับสามารถพยักรุนครับโปรโมเตอร์จัดสกาวนี้ก็มาขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณหนูเชินยิ้มกับเจ้าเอเจนยิ้มครับที่มาให้ความสนุกสนานกับแฟนมวยชาวหนองมนชนบุรีสามารถนี่ก็กําลังจะเอาดีกับทางการเป็นโปรโมเตอร์มวยภูทรแล้วครับเป็นมาทุกอย่างครับนักร้องนักแสดง,น,งนักมวยคราวนี้จะเป็นโปรโมเตอร์แล้ว ทายด้วยมิวสิกวิดีโอนิดหนึ่งครับ